สวัสดีครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมในช่อง TikTok ของอาจารย์พจน์สิทธานะครับ ก็วันนี้นะฮะอาจารย์มานั่งอยู่ที่ร้านกาแฟนะฮะริมแม่น้ำปราจีนบุรีนะครับในวันอาทิตย์ที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 นะครับก็เป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้นะครับ ก็ เหตุการณ์ต่างๆที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในปีหน้านะครับ ก็ ทั้งโหราศาสตร์ไทยและโหราศาสตร์จีนนะครับ ที่อาจารย์ได้ศึกษาและก็ฟังมานะครับ ก็ จะสรุปย่อๆให้ฟังนะครับ ก็ ในปีหน้านะฮะในปีหน้าเนี่ยถ้าตามโหราศาสตร์จีนนะครับ ในวันที่ 4 กุมภาพันธ์นะฮะพุทธศักราช 2567 เนี่ยนะครับ ก็จะเข้าสู่ปีมังกรนะฮะหรือปีมะโรงนะครับ อันนี้ในตามโหราศาสตร์ จีนนะครับ ซึ่ง ที่เปลี่ยนแปลงอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง จากมีการเปลี่ยนแปลงจากยุค 8 นะครับ เข้าสู่ยุค 9 นะฮะเริ่มตั้งแต่วันที่ 4 กุมภาพันธ์ปี 67 นะฮะหรือปี 2024 เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งจะ ต่อเนื่องยาวไปถึง 20 ปีเลยนะครับ จะมีเหตุการณ์อะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ก็เริ่มในยุค 9 ก็คือปีมะโรงนะฮะซึ่งปีมะโรงปี 67 เนี่ยนะครับ จะเป็นปีมะโรง ธาตุไม้นะครับ เป็นปีมะโรงธาตุไม้นะครับ ซึ่ง เริ่มยุค 9 เนี่ยนะฮะช่วงรอยต่ออาจจะเป็นช่วงรอยต่อปี 67 และปี 68 เนี่ยนะครับ ก็ ปี 67 เนี่ยนะฮะก็จะเป็นยุค 9 ซึ่งยุค 9 เนี่ยจะบ่งบอกถึงพลังงานธาตุไฟ นะฮะพลังงานธาตุไฟการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ รวมถึง เทคโนโลยีนวัตกรรมที่ เกี่ยวกับพลังงานอะไรต่างๆเนี่ยฮะแสงสีเสียงต่างๆเนี่ยก็จะมาเลยนะครับ นะฮะก็จะมาบูมในช่วง 20 ปีถัดไปนับจากนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่เป็น key person นะฮะหรือว่าเป็น key หลักเลยนะฮะก็คือเกี่ยวกับผู้หญิงนะครับ เกี่ยวกับผู้หญิงนะฮะก็อาจจะเป็น จุดที่มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนะครับ ว่าผู้หญิงจะมีความ สำคัญนะฮะในการเปลี่ยนแปลงในตลอดระยะเวลา 20 ปีของยุค 9 นี้นะครับ นะฮะแล้วก็ ทุกๆอย่างนี้จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะฮะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วมากนะครับ จะต้องเขาเรียกนะฮะมีการตัดสินใจที่รวดเร็วเหมือนกันนะครับสำหรับ การเปลี่ยนแปลงในยุค 9 นี้นะฮะส่วนโหราศาสตร์ไทยนะครับโหราศาสตร์ไทย ที่จะเปลี่ยนปีนะครับเปลี่ยนปีนักษัตรนะฮะ จากปีเถาะนะครับไปเป็นปีมะโรงเนี่ยนะครับ ก็เราจะยึดถือ วันขึ้น 1 ค่ำเดือน 5 นะครับ ซึ่งปีนี้จะตรงกับวันที่ 9 เมษายน พุทธศักราช 2567 นะครับของปี 67 นะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ การเปลี่ยนนักษัตรปีนะครับ ก็ ทุกท่านก็ ติดตามนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับ แต่ว่าในปี ไทยหรือปีจีนนะฮะตามปีนักษัตรเนี่ยนะครับเมื่อปีมะโรง ขึ้นนะฮะปีจอนะครับปีจอก็จะ เขาเรียกว่าเป็นปีชงนะฮะเป็นปีจอก็จะเป็นปีชงนะครับ ปีจอเนี่ยนะครับอาจจะชงปีนะฮะชงปีอาจารย์มองว่าน่าจะชงอยู่ประมาณ2ปีคือท่านที่เกิดปีพุทธศักราช 2501 นะฮะแล้วก็ท่านที่เกิดในพุทธศักราช 2525 นะครับอันนี้เป็นอาจจะชงปีเต็มนะครับแล้วก็ท่านอื่นๆนะครับที่ว่าเป็นช่วงเวลาเกิดแล้วก็ ช่วงเดือนเกิดนะครับเดือนจอก็คือเดือนตุลาคมนะฮะสำหรับท่านที่เกิดเดือนตุลาคมนะครับแล้วก็ท่านที่เกิด เวลานะฮะวันนะที่จะเป็นปีชงกับปีมะโรงก็คือคนท่านที่เกิดในช่วงเวลา1 ทุ่มนะฮะถึง3 ทุ่มนะฮะอันนี้ก็เป็นเวลาจอนะฮะภาษาจีนศุกร์นะฮะเป็นศุกร์เป็นภาษาจีนนะครับ เพราะฉะนั้นใน การเปลี่ยนแปลงปีนักษัตรเนี่ยนะครับก็อันนี้เป็นภาพกว้างๆนะครับซึ่ง ในปีหน้าเนี่ยนะครับอาจจะเริ่มก่อนวันที่4 กุมภาพันธ์นะฮะของโหราศาสตร์จีนนะครับและในช่วงวันที่9 เมษายน 67นะฮะอันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยน นักษัตรของปีไทยก็อาจารย์ก็จะมาเล่าหลายๆเรื่องนะครับการเปลี่ยนแปลงของลัคนาราศีการเปลี่ยนแปลงของปีนักษัตรต่างๆนะครับก็ติดตามชมกันต่อ ในคลิปถัดๆไปนะครับวันนี้อาจารย์ก็คุยย่อๆวันนี้นะฮะมาทักทายกันนะฮะ ช่วงเดือนสุดท้ายปลายปีนะครับขอทุกท่าน มีความสุขนะครับในช่วงปลายปีนะฮะแล้วก็ปีหน้าพบกันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ